สวัสดีครับ ผมตรงๆนะครับ วันนี้นะครับของที่ผมนำมาประมูลนะครับ นี่อยู่นี่ปั๊บ นี่ เป็นกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าก็ต้องบอกว่าเป็นกระเป๋าที่เป็น item ชิ้นแรกๆนะครับ ที่ผมเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงนะครับ แล้วก็ใช้เงินตัวเองนะครับ แล้วก็ซื้อ item ชิ้นนี้มานะครับ ก็เก็บเอาไว้เนี่ยต้องบอกว่ามีระยะเวลาเนี่ยต้องมีอย่างต่ำ4 ปีแล้วนะ ยังอยู่กับผมอยู่เลยนะ ซึ่งก็ไม่เคยทิ้งนะครับ ก็เก็บเอาไว้ตลอดเผื่อเอาไว้ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็อันนี้เป็นโอกาสสำคัญแล้วก็เป็นช่วงที่ดีก็เลยกล่าวว่าเฮ้ยเป็นของที่รักแล้วก็ เลยคิดว่าเอามาประมูลดีกว่านะครับ ให้ทุกคนได้นำไปใช้เพราะมันยังสภาพดีอยู่ด้วยนะครับ ก็ซึ่งบอกว่าการประมูลครั้งนี้นะครับ ก็จะเอาไปให้กับมูลนิธินะครับ สร้างรอยยิ้มนะครับ ซึ่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะไปมอบให้กับเด็กๆ ที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่หักค่าใช้จ่ายใด ๆ นะครับคุณ